Do you feel the vibes?
สวัสดีครับวันนี้พบกับบัฟเฟอร์ของ GET CHANNEL ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมบอลกันนะครับ ผม ครับโอ้ค้างเอาไว้ เราขอเล่นเกมนี้กันก่อนเลยนะฮะ อ้าวโรนัลโดยิงเข้าไปแล้ว เมื่อตะกี้นะครับเล่นค้างไว้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับขอบิด เอามาอยู่ข้างนอกกันนะครับ โอ้โหจะบีบแต่เป็นไงครับไม่ใช่แบบแต่สิ ฮะ สลาตันมีสลาตันด้วยนะครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไว้ เอาไว้โอ้โห มาแล้วครับเล่นแย่มากเลย ยังได้อยู่อ่ายังได้อยู่มาแล้วโอ้ มาแล้วโรนัลโดโรนัลโด ฟรีคิกเลยนะครับ ฮับไทม์แล้ว ดูกันต่อเลยนะครับ ตะกี้ลืมลืมกดถ่ายกันท่านผู้ชมครับ มาเปิดมาส่งให้กับ ดาวิดลุยดาวิดลุยส่งให้กับ เออเออใครนะลืมแล้วครับ นี่มาครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับโรนัลโด เดเกอาถึงกับดีใจเลยก็ว่าได้นะครับ ว้าวดีมากเลยนะครับ มาต่อเลย อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าว ไปเปิดแรงโอ้เมสซี่ตรงนั้นอ้าว เปิดเกมมาไม่ทันไรครึ่งหลังหลังโอ้ โอ้ย แฮตทริกเลยครับโรนัลโด โล ดีเลยก็ว่าได้นะฮะสามต่อศูนย์แล้วนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอ้าวอ้าวเฮ้ย ยิงไปเลยครับโอ้โห ดีเลยนะครับ ว้าว มาดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บเข้าไปอย่างสวยเลยครับ มาต่อไป โอ้โอ้โอ้ ว้าว บ็อกบา บ็อกบาส่งให้กับโรนัลโด โอ้โอ้ สเกอร์รามอส ให้กับโรนัลโดอ้าวอ้าว มาแล้วมาอีกครั้งโอ้โหว้าว โอ้ my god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  วู้ วู้ มาดูมุมนี้กันบ้าง โรนัลโดแปรครับด้วยเท้าซ้าย ดีเลยนะฮะแล้วก็มาดูกันเลยครับ ครับเปลี่ยนตัวชีอดี <laughs> ไม่ใช่อ่านไม่เป็นนะครับ เรามาดูเปลี่ยนตัวอะไรกันดี เออเมสซี่แทนเอาลูนี่มา เอาเอาเอาซาตาน่ามา โอเค โอเคขอเปลี่ยนแค่นี้แหละนะครับเอา ขอเตะออกไปก่อนแล้วกัน เมสซี่ดู มาลูนี่ โรนัลโด ซาตาน่ายิงแรงด้วยครับ ชอบซาตาน่าตรงที่ซาตาน่ายิงแรงนะ อ่าโรนัลโดชิปคามาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยเป็นไงฮะ คืออะไรครับ โอ้ my god ดู ครูแปรมา เฮ้ย โอ้ my god มันชนเสาแล้วจังหวะนี้แหละ ดูสิ โอ้ no เฮ้ย คืออะไรอะ คืออะไรอะ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ ไฮไลท์ ตะเกียจังหวะมากเลยนะฮะ จังหวะ จังหวะโคตรเลยนะครับผมจังหวะโคตร โคตรเลยนะครับจังหวะโคตรเลยนะครับจังหวะโคตรแบบโคตรเย่ ยูทูบเบอร์จะพูดว่าอะไร อีกนะครับ โอ้โอ้ โรนัลโด ดูดิดูดิ อ้าว ทำไมโลกนี้มีแต่ซอนซอนเฉาวะเอ้ยซอนซอนเสา โกเดเกอา จ่ายมา ชนเสา ซัดเต็มข้อรอดเต็มเท้าเฮ้ นะครับรอดเต็มแข้ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห รู้จักมุมดีแบบแบบตะข่ายโกแบบปุ๊บปุ๊บเลยอะ เหลืออีกสองนาทีเอ้าหมดเวลาครับ Man of the Match ในวันนี้ก็คือโรนัลโดนะครับผมเราก็ขอลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ